สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมครับในช่วงของ Blues Today ครับแน่นอนวันนี้ข่าวใหญ่ตามที่พาดหัวครับเรื่องราวของเมสันเมาท์มีอัปเดตเข้ามาล่าสุดจาก Daily Telegraph จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับในคลิปนี้แต่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับซึ่งเหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมฮะก่อนที่จะไปพูดคุยถึงข่าวในวันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับแล้วก็ขอบคุณ You Drink Don't Drive ครับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆครับ Suzuki Cause We Care ครับเหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการสัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ได้แล้วนะครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับอ่ะวันนี้ข่าวมีค่อนข้างเยอะนะฮะไปกันแบบเร็วๆเลยครับผมรวบรวมมาให้แล้ว นะข่าวตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานเป็น Official ครับบอกว่าจังหวะการเซฟของเกป้านะที่ป้องกันลูกยิงของจาคอบแรมซี่ในเกมเจอกับแอสตันวิลล่าได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงการเซฟที่ยอดเยี่ยมประจำซีซั่นนี้ของพรีเมียร์ลีกนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้รางวัลหรือเปล่านะลูกเซฟของเกป้านอกจากนี้ครับมีรายงานว่าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยประกาศรายชื่อนักเตะชุดลุยยูโร 2024 โดยมีชื่อของเวสลีย์โฟฟาน่าแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูติดมาในทีมด้วยนะครับ ขณะที่สปอนเซอร์คาดหน้าอกนะฮะข่าวหลายคน รออยู่ว่าจะเป็นเจ้าไหนนะครับเพราะว่ากำลังจะหมดสัญญากับทรีแต่ว่าเป็นข่าวจาก Footy Insider นะครับซึ่งฟังหูไว้หูก่อนนะครับเขาบอกว่าการเจรจาระหว่างเชลซีกับ Allianz เนี่ยกำลังบรรลุข้อตกลงกันนะครับโดยจะเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกที่เสื้อเชลซีไปอีกหลายปีนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไม่มีสื่อเจ้าไหนรายงานเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอไปก่อนนะฮะ ขณะเดียวกันเดอะการ์เดียนครับรายงานว่ากรัมพอตเตอร์เนี่ยแจ้งกับท็อดโบลี่ว่าเชลซีซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพมากเกินไปแล้วและค่าตัวของเอนโซเฟอร์นันเดสก็สูงเกินจริงแต่เบดัตเอ็กบาลีก็ยังเดินหน้าปิดดีลนี้ในท้ายที่สุดด้วยค่าตัวระดับ107ล้านปอนด์นะครับนี่แหละฮะอาจจะเป็นปัญหาหนึ่งที่ทั้งพอตเตอร์เองแล้วก็เจ้าของสโมสรเรียกว่ามองกันคนละแบบนะครับเนี่ยนะอย่างว่าถูกลวงลูกยอมให้เขาลวงลูกก็จะเป็นแบบนี้นะสำหรับแกรมพอตเตอร์นะครับเนี่ยสังเกตดีๆว่าพอพอตเตอร์ไปแล้วเนี่ยมักจะมีข่าวแบบนี้เล็ดลอดออกมาเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีที่ฟังอยู่นะจำข่าวแบบนี้ไว้ดีเพราะสุดท้ายผมก็จะมาพูดในไลฟ์ว่าเนี่ยแหละฮะการทำงานของบอร์ดบริหารกับ บรรดาโค้ชเนี่ย ห้ามล้วงลูกกันเด็ดขาดนะครับขณะที่ข่าวซื้อขายย้ายทีมครับไปว่ากันเลยเรื่องราวของเมสันเมาท์ ข่าวจาก Daily Telegraph ครับบอกว่าการพูดคุยนะเรื่องเมสันเมาท์มีความคืบหน้าในเชิงบวกในไม่กี่วันที่ผ่านมาระหว่างแมนยูไนเต็ดและเชลซีตอนนี้เมาท์เหลือสัญญาแค่ปีเดียวครับและดูเหมือนว่าจะแน่วแน่ที่จะย้ายออกไปโดยเชลซีเนี่ย ต้องการค่าตัวสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แทนที่จะเสียเมสันเมาท์ออกไปแบบฟรีๆนะครับ แล้วก็เมื่อสักช่วงเวลา 5:00 6 โมงบ้านเราเนี่ย Daily Telegraph ก็รายงานครับว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเมสันเมาท์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้เชื่อว่าทีมปีศาจแดงจะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ของเชลซีนะครับอันนี้เป็นข่าวที่เกิดขึ้นมาล่าสุดเลยนะครับว่าสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วนะครับขณะเดียวกันครับข่าวอื่นที่น่าสนใจเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะเร่งไล่ล่าตัวเมสันเมาท์ในสัปดาห์หน้าหลังเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศซึ่งแมนยูไนเต็ดเนี่ยให้ค่าตัวเมาท์ที่55ล้านปอนด์ครับขณะที่เชลซีตั้งค่าตัวไว้เกือบ85ล้านปอนด์อันนี้เป็นรายงานจากทาง Daily Mail เพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ฟังหูไว้หูแต่ว่า Daily Telegraph เนี่ยยืนยันว่าเมสันเมาท์ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดได้แล้วนะครับแต่ว่า Daily Mail บอกว่าค่าตัวแมนยูยื่น55เชลซีต้องการ85ของ Daily Mail ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับขณะเดียวกัน The Times ครับก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ตั้งค่าตัวมาเตโอ โควาซิชไว้ที่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานจากเลียมทูมี่ครับบอกว่าเชลซีวางแผนที่จะกำหนดบทบาทในตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมิถุนายนเป็นที่ชัดเจนถึงแม้มาริโซ โปเชติโนจะยังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่ลอเรนซ์ สจวต พอล วินสแตนลีย์จะไม่ตัดสินใจเรื่องการจัด ทีมชุดใหญ่เพียง2คนเชลซีคาดหวังว่าทั้ง3คนจะทำงานร่วมกันใกล้ชิดในอีกหลายเดือนและหลายปีข้างหน้าพูดง่ายๆว่าทั้ง3คนครับโปเชติโน่นะพอล วินสแตนลีย์แล้วก็ลอเรนซ์ สจวตคือเชลซีหวังว่าทั้ง3คนเนี่ยจะทำงานกันได้อย่าง ราบเรียบไหลลื่นอะไรลักษณะแบบนั้นนะฮะขณะที่สื่อในโปรตุเกสครับเรคคอร์ดโปรตุเกสเนี่ยรายงานว่าโปเชติโน่ได้โทรหามานูเอล อูกาเต้เพื่อพยายามโน้มน้าวนักเตะครับและบอกว่าต้องการให้ย้ายมาค้าแข้งในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ขณะที่ สื่อเดิมนี่แหละนะฮะเรคคอร์ดโปรตุเกสหรือโปรตุเกสเนี่ยบอกว่าเปเชต้องการจ่ายค่าตัวระดับ60ล้านยูโรของอูกาเต้เป็น2งวดในขณะที่เชลซีเนี่ยต้องการแบ่งจ่าย5งวดงวดละ12ล้านยูโรแต่ข้อแตกต่างคือเชลซีเสนอ add-on 5 ปอนด์5ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ ให้ยืมดาบิดดาโตรโฟฟาน่าไปด้วยก็เดี๋ยวรอดูว่าข้อเสนอนี้จะทำให้ลิสบอนใจอ่อนหรือเปล่านะครับก็ดูแล้วเหลือแค่เปเชกับเชลซีนี่แหละครับสำหรับโมเดลอูกาเต้นะครับ ขณะเดียวกันครับก็นิซ่าคินเซล่าบอกว่าทางเตียโกซิวาได้บอกกับโปเชติโน่ว่าเขาต้องการอยู่กับเชลซีต่อไปเนื่องจากรู้สึกว่ายังสามารถเล่นในระดับสูงได้และครอบครัวของเขาก็ต้องการอยู่ที่ลอนดอนนะครับ ส่วนโรมาโน่เนี่ยรายงานว่ายังไม่มีการต่อสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้แม้ว่าการเจรจาจะคืบหน้าไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาแต่ตอนนี้สถานการณ์ยังคลุมเครืออีกครั้งครับโดยจะมีการเปิดโต๊ะเจรจากันใหม่นะฮะในอนาคตทุกฝ่ายจะเข้าร่วมพูดคุยเพื่อตัดสินใจอนาคตของกองเต้ครับโดยมีหลายทีมสนใจดึงนักเตะไปร่วมงานแบบฟรีเอเย่นซึ่งรวมถึงสโมสรในซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะกองเต้ในสัญญาจะหมดมิถุนายนนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยนะสำหรับกองเต้นะครับ นอกจากนี้ครับพอพูดถึงโควาซิชผมเพิ่มเติมให้เรื่องของโรมาโน่รายงานว่าแมนซิตี้เนี่ยเปิดการเจรจาในการเซ็นสัญญากับโควาซิชมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีการพูดคุยกับฝ่ายผู้เล่นในเรื่องของข้อตกลงส่วนตัวมาหลายวันแล้วเชลซีเองก็เปิดกว้างในการขายนักเตะรายนี้เพื่อนะเปลี่ยนโฉมกองกลางของทีม ในการเจรจาดำเนินการต่อเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าแมนซิตี้ จะไปเอาโควาซิชแมนยูจะเอาเมสันเมาท์แล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ขณะเดียวกันโรมาโน่ก็รายงานว่าเอซีมิลานเนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงในการดึงตัวรูเบน ลอฟตัสชีกไปร่วมทีมด้วยสัญญาระยะยาวครับหลังจากติดต่อเจรจากันมา2สัปดาห์แล้วการพูดคุยระหว่างสโมสรใกล้จะเสร็จสิ้นครับเรื่องค่าตัวนักเตะทุกๆฝ่ายมีความหวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งบางสื่อเนี่ยเขาตีว่าน่าจะประมาณที่13ล้านปอนด์นะสำหรับทางด้านของ รูเบน ลอฟตัสชีกนะครับนอกจากนี้ Evening Standard ครับก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยจะพยายามปล่อยตัวคาลิดูคูลิบาลีในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากอายุและค่าเหนื่อยที่มากเกินไปครับและทีมต้องการใช้เซนเตอร์แบ็กที่อายุน้อยกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไปได้ไหมกับการปล่อยคูลิบาลีแต่ว่าค่าตัวมาก็33ล้านแล้วนะครับแล้วก็ รวมไปถึงค่าเหนื่อยก็ระดับ 200,000 ก็อาจจะปล่อยยากก็ตีไว้เป็นลือได้เลยฮะสำหรับคูลิบาลีนะครับ ขณะที่โรมาโน่รายงานว่ามีการตกลงกันระหว่างโรเบโตเดแซบี้และโมเสสไคเซโดว่านักเตะจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมี3ทีมที่ต้องการดึงตัวไปร่วมทีมและเชลซีเป็นหนึ่งในทีมเต็งนะครับ ก็ดูแล้วเอาแน่ฮะสำหรับพวกไคเซโดและพวกแม็กอลิสเตอร์เนี่ยน่าจะไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับก็นอกจากนี้ครับยังมีรายงานบอกว่าเชลซีเตรียมเปิดการเจรจากับคัลลัม ฮัสซันโอดอยนะฮะเกี่ยวกับอนาคตของเขาในทีมเชลซีนะครับก็เห็นว่ามีคริสตัลพาเลซที่ให้ความสนใจนะสำหรับคัลลัม ฮัสซันโอดอยนะครับ ส่วน Daily Mail รายงานเพิ่มเติมว่าเชลซีต้องการปล่อยผู้เล่นออกจากทีมมากถึง15คนในซัมเมอร์นี้ครับเพื่อลดตัวเลขขาดทุนระดับ121ล้านปอนด์ในงบดุลบัญชีฤดูกาลนี้มีชื่ออย่างพวกพูลิซิช ซีเยก กองเต้ คูลิบาลี เมนดี้ โอบาเมยอง อัสปลิเกตา โอดอย เมาส์ กาลาเกอร์ ชาโลบา และลอฟตัสชีกพวกนี้เป็นตัวเต็งที่จะโดนขายออกจากทีมหลายคนถามว่าเฮ้ยนักเตะคนไหนจะโดนโละตั้ง9คน12คน15คนเนี่ยแหละครับคือหนึ่งในรายชื่อที่จะโดนโละออกนะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าโปเชตติโน่ปล่อยตัวซากาเรียกลับไปอยู่ทีมเก่านะครับหลังจากหมดสัญญายืมตัวแล้วก็อาจจะตามเจ้าฟิลิกไปอีกรายที่จะโดนปล่อยออกไป นะฮะแล้วก็มีข่าวบอกว่าเชลซีเนี่ยคือทีมเต็งครับที่เหนือแมนยูไนเต็ดในการคว้าตัวโอซิมเฮนที่มีค่าตัวเกิน100ล้านปอนด์ครับแม้แหล่งข่าวชี้ว่าดูซานวลาโฮวิชจะเป็นทางเลือกที่ราคาถูกกว่าก็ตามแต่ว่านี่ตีไว้เป็นลือนะครับเพราะว่าเป็นรายงานจากอเล็กซ์ครูกของ Give Me Sport นะครับ ขณะที่คริสเตียนฟอฟครับก็บอกว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยพร้อมไล่ล่าตัวดูซานวลาโฮวิชแข่งกับแมนยูและก็เชลซีนะครับ นอกจากนี้ครับข่าวกองหน้าที่เชลซีมีข่าวอย่างเลาตาโรมาร์ติเนสเนี่ยล่าสุดมีรายงานจากฮาเวียร์ ซาเนติครับอดีตแบ็คของอินเตอร์เนี่ยที่เป็นรองประธานสโมสรเนี่ยเขาบอกว่าผมค่อนข้างใจเย็นกับเรื่องนี้มากๆเพราะเลาตาโรมาร์ติเนสมีความสุขมากๆที่อินเตอร์มิลานนะครับเพราะฉะนั้นในเคสของเลาตาโรมาร์ติเนสก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็แฟนเชลซีหลายคนดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะแกไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับโอ้โหวันนี้จัดให้เต็มๆนะฮะข่าวล่าสุดนี่ก็คือประมาณช่วง6โมงถึง7โมงเช้านะครับซึ่งผมสรุปให้แล้วหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของเมสันเมาท์ที่ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดได้เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างแล้วก็คิดว่าเราควรจะได้ค่าตัวเมสันเมาท์ที่เท่าไหร่ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ